สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์เมื่อวานดูรายการโหนกระแส นะครับ นะครับก็ปรากฏว่าทนายท่านหนึ่งเป็นทนายรุ่นน้องผมเนี่ยนะฮะ นะครับโดนลุมยำอยู่ในรายการโหนกระแสนะฮะไปท้ารบกับแพรรี่ นะครับก็อยากจะบอกว่านะครับว่า นะ บางครั้งเนี่ยทนายนะครับเนี่ยไปออกรายการทีวีนี่ต้องระวังนะฮะเนี่ยโดยเฉพาะรายการโหนกระแสเนี่ยถ้าไม่แจ๋วจริงนี่ก็ตายคารายการนะครับก็จบชีวิตกันไปนะครับ นะเสียมวยไปเลยนะครับเมื่อวานนี้ทนายทนายความท่านนี้นะครับโดนลุมซะเละเลยนะครับ เขาเรียกว่าผิดเวทีทนายความเนี่ยมันต้องไปโต้กันในศาล ถ้าโต้กันในรายการทีวีคุณต้องดูว่าคุณมีทักษะเพียงพอในการที่จะสู้กับเขาได้ไหมสู้กับใครไม่สู้ไปสู้กับแพรรี่ นะเปรียญธรรมเก้าประโยคนะครับซึ่งมีความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดีบวชมาตั้งสิบกว่าปี นะ เราไปโต้กับในสิ่งที่เราไม่ถนัดนะครับน้องทนายอันนี้ก็จะไปเถียงข้างๆคูๆเหตุผลฟังไม่ขึ้น นะ การออกทีวีออกสื่อหรือออกโซเชียลเขาต้องการความจริงเขาไม่ต้องการข้อกฎหมายหรือมาตรานะไม่ต้องไปถามเรื่องแม่ มาตราเล่ห์เหลี่ยมทางกฎหมายต้องไปใช้ในศาล นะครับแล้วก็นะครับอันนี้ก็ นะการวิจารณ์พระสามารถวิจารณ์ได้ไม่มีความผิดฐานหมิ่นคณะสงฆ์ ถ้าพระรูปนั้น ทำตัวไม่เหมือนพระมันก็ขาดจากความเป็นพระมันคืออลัชชีวิจารณ์ได้ไม่มีความผิด ไม่ต้องไปกลัวและที่สำคัญผมเห็นด้วยกับแพรรี่ตรงที่บอกว่าทนายไม่ควรมาถือหางพระที่ไม่ดีโดยเฉพาะอารัชชีไม่ใช่ว่าวิจารณ์พระแล้วจะมีทนายความมาคอยปกป้องอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ สมควรอย่างยิ่ง นะเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์พระนอกรีตนั้นทำได้โดยชอบด้วยกฎหมายไม่มีความผิดแต่ต้องเป็นเรื่องจริงเพราะมันเป็นประโยชน์กับประชาชน เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ด้วยครับ